น้องพุดเดิ้ลนะคะมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงหมีเท็ดดี้ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า ช่างจะแปลงร่างน้องเป็นหมีเท็ดดี้ได้หรือเปล่า สังกะตังค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ นี่เห็นสังกะตังเยอะๆแบบนี้ แต่สังกะตังขนแบบนี้นะคะ ก็สางค่อนข้างได้อยู่นะ บางคน เห็นมันสังกะตังแน่นไม่กล้าสางนะคะ จริงๆขนน้องพุดเดิ้ลลองสางดูก่อนนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องตัดขนสั้นนะ นี่ก็สางให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องพุดเดิ้ลมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงหมีเท็ดดี้งานกรรไกรทั้งตัว พี่ช่างก็สางขนออกให้หมดแล้วก็ได้ประมาณนี้เลย น่ารักปะล่ะ กลมๆเลย กลับบ้านได้